ชาวสก้าทุกคนด้วยนะ ก็อยู่ผมแล้วนะครับเอกนะ วันนี้พบกับการรีวิว skin แล้วก็เจ้าตัวของ Bijan คือเห็นเขาบอกว่าตัวมันเฟี้ยวฟ้าวนะ ผมว่ามันก็เฟี้ยวอยู่ เนี่ยนะถ้าเราเสียร้อยเก้าเก้าเราก็จะได้เจ้าตัวของ Deserter Ritual กับ Bijan แล้วก็ท่าเต้นของ Bijan นะครับอิโมจิหนึ่งอันแล้วก็รูปโปรไฟล์หนึ่งอันนะ ซื้อไปเลย เปิดเลยครับทุกคน
This is the charm of the sand, the Helios' battle dance. Come on out, old friend. Bring it to a perfect end.
อืม
This is the charm of the sand.
ตัวละครแล้วก็ เดี๋ยวเราไปใส่ท่าเต้นกันก่อนนะ ก็อีเวนต์ก็จะอัพมาเรื่อยๆครับ นี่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 พิเศษรับ skin limited ในห้าสิบคูปองนะ นี่ skin เออร์โลอัพมาก่อนนะ แต่เจ้าตัวของเออมันชื่อว่าอะไรนะ อาร์ อี กับแก๊กยังไม่เข้ามานะ ต้องรอดูว่าเขาขายแยกยังไงนะ ในส่วนสิทธิพิเศษก็เออจะมาวันที่หนึ่งของเดือนห้าถึงวันที่เจ็ดของเดือนห้านะครับ นี่นะ อีเวนต์ก็จะมาเรื่อยๆเลย skin ฟรี paint party ก็เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราไปใส่ท่าเต้นกันก่อน
Battle dance presented to you.
การกลับมาของ
ก็กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับ เราอัพสองมาก่อนนะ
Smooth movement is key.
ราบศัตรูให้สิ้น ได้เลย
Time is a compass that guides you to the most
ได้เลย
ชอบสัญลักษณ์ที่ว่ากดโอเคมากเลย
precious thing in your life.
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
ชอบมากเลย โอ้ มี stack ก็จะวิ่งเร็วนะ ในตัวเห็นนะ บัฟการโจมตีปกติจะฟื้นฟู
What? Slumbery? <laughs> Uh, that doesn't sound familiar at all.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
<laughs>
เฮ้ยมันตีปกติก็แรงนะทำไมเล่น
เจ๋งแจ๋ว
Underestimate it.
โอ้แรงมากทุกคน
ระวังพุ่ม ไม้ด้วย
If I can get people to know Helios more,
คือมัน แรงแรง
then the hard work is worth it. Stop!
กด Recovery พัดเลยเหรอ ทำไปเล่นนะ
No, this is not a weapon.
An ally has been defeated.
Passing down the Helios ancestry.
ได้เลย
อืม
skill ultimate
โอ้แต่ตัวมันฮิวเลือดโอเคอยู่นะ
พร้อมแล้วได้เลย
เกลียดคำว่าได้เลยจังเลย ซิลิก้าป่าเหรอ ได้อยู่นะ
Stop! Smooth movement is key. Need a ride?
skill ultimate พร้อมแล้ว
<laughs> เอ้ยมันบังคับยากจังเลยอ่ะ บังคับยากมากเลยอ่ะ
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
ดีมาก
น่าจะบังคับเหมือนไอตัวนั่นนะรวมรวมรวม
โจมตีป้อมศัตรูเลย รวมตัว
Doesn't sound familiar at all.
เพื่อนกำลังโดนแก๊ง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Oh, this tastes better than any other meat.
เฮ้ยแต่รอเลี้ยว
ศัตรูกำลังโจมตี Abyssal Dragon
ผมว่ารอเลี้ยวก็เคาน์เตอร์ได้อยู่นะตัวใหม่อ่ะ
skill ultimate พร้อมแล้ว skill ultimate ยังไม่พร้อม
An
สวย
รอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
enemy has been defeated.
Hop on, my friend.
You have defeated an enemy.
ขอโทษ
An ally has been defeated.
อื
You have defeated an enemy.
มหนึ่ง ตุบ หนึ่งตุบ
Stop!
Stop เฮ้ยมันแรงนะทุกคน
Don't underestimate it.
มันแรงมากเลยอะ แต่ต้องตีโดนถ้าตีไม่โดนก็ หมาตัวหนึ่ง
Better than any other meat. Smooth movement is key.
Transform is key.
skill ultimate ยังไม่พร้อม ระวัง พุ่มไม้ด้วย
Oh, the melody of the
ได้เลย
flute takes me back to my home in the desert.
An enemy has been defeated.
โจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มาที่จับ มานาจะหมดแล้วจับ
An enemy has been defeated.
มานาหมดไวมากจับ <laughs> ต้องเอาไปป่าเหรอ
Time is a compass that
Double
ไม่
guides you
kill.
ตกใจ
เจ๋งแจ๋ว
thing in your life. Need a ride? Don't underestimate it.
Ultimate. An ally has been defeated.
ต้องการกำลังเสริม
Double kill.
เราเลี้ยวฟรีมาก
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป โจมตีป้อมศัตรูเลย
An enemy has been defeated.
Blind.
ท่าหนึ่งมันโซนได้ด้วยอะทุกคนค่อนข้างชอบนะ ผมว่าท่าหนึ่งมันปั่นดี แต่อันนี้เป็น skin limited ก็จะมีเอฟเฟกต์เขียวๆหน่อยนะ
Smooth movement is key.
เอ้ยไม่ใช่ limited epic ม่วง ใช่ไหม epic ม่วง
The dance does not threaten. Hop on, my friend.
อืม กราสใน กราสใน
ถอยก่อน
Don't underestimate it. Stop!
อุ้ยมันไปกลาง
ระวังพุ่มไม้ด้วย โจมตีป้อมศัตรูเลย
An enemy has been defeated. Bloodbath.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ต้องออกกันเวทนะตอนเนี้ย เวทสองตัวเลย
Stop!
An enemy has been defeated.
โจ๊กเกอร์ระวัง
An ally has been defeated.
All right!
Your team has destroyed a tower.
เอาเปล่าเอาเปล่า ต่างคนต่างกลัวผมบอก
Your team has destroyed a tower.
เลย ไปละไปไป
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ก็สองร้อยคูปองก็คุ้มนะสำหรับใครที่ไม่มีตัวมัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Smooth movements is key. If I can get people to know Helios more,
สกิล ultimate ยัง ไม่พร้อม
then the hard work is worth it.
เราเลี้ยวฟรีมากครับตอนนี้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Stop!
ได้เลย
Don't underestimate it. Hop on, my friend.
Ultimate.
สวยโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์เล่นดีมากครับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป่าเรา ไม่มี ป่าเราไม่มี flicker จะเล่นยากหน่อยนะ
Team has destroyed a tower.
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม สกิล ultimate พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเรากด ulti วิ่งไปนะ
Oh, the melody of the sand. Need a ride?
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด ถอย ระวังถอยไม้ด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า ulti มันปั่นอยู่นะ
Stop!
อุ้ยมันตีแรงมากเลยทุกคน
No, this is not a weapon. It's an instrument passing down the Helios ancestry.
ระวัง Dark Slayer ให้ที ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ สกิล ultimate ยังไม่
Oh, this tastes better than any other meat.
พร้อม ได้เลย
Hop on, my friend.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มูลาดยังกลัวท่านั้นนะ
ต้องการกำลังเสริม ลึกสกิล ultimate พร้อมแล้ว ระวังพุ่มไม้ด้วย กลับไปกันบ้านก่อน
ซ้ำศพซ้ำศพซ้ำศพ เฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
ได้ไหมรอเลี้ยว ไม่ได้เหรอ
ใจเย็นๆ ค่อยๆฟาร์มก่อนแล้ว
What? Need a ride?
Onslaught.
สวยอยู่นะ จังหวะเมื่อกี้ มันยากอะ่ะ ทุกคนเข้าใจ feel แบบ รถมันจะเร่งเรื่อยๆป่ะ แล้วมันแล้วมันยากมากทุกคน ผมว่า
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
Stop!
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ยระยะฟาดมันสั้นอยู่นะ มันมันจะหน้ามันจะไม่ดึงเหมือน เหมือนไอ้นั่นอะเหมือนวีโร่อะปกติเวลาตีใช่ป่ะครับ
Smooth movement is key.
หน้าหน้ามันจะดึงไปข้างหน้าวีโร่แต่อันนี้มันจะเหมือนกับอยู่กับที่นิดนึง ค่อยๆขยับไปนิดนึงนิดนึง อะแต่กว้าง
Time is a compass
ฉันขอ buff นะ
แต่กว้าง
ขอบคุณ
guides you to the most
กว้างพอๆวีโร่เลย
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
life.
วีโร่ตีเป็นหมู่เนี่ยท่าหนึ่งอะใช่ไหมอืมแต่เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
ฝั่งก็ออกทารอนนะครับเดี๋ยวเราออกออกทอยแล้วนะ เอามายืนหน่อยไม่งั้นยืนไม่ได้นะ
skill ultimate
Equality and tenacity are
ยังไม่พร้อม
friend. Stop!
ตัวมันยังดูแหลกๆอนาล็อกมันยังดูค้างๆนะ เออ teaser ปิดเปิดตัวก็ค่อนข้างที่จะค้างครับ ส่วนตัวนะ
Expresses how earnest we are
ไม่รู้ ว่าเป็นเพราะอะไร
every battle we fight. Need a ride?
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
Oh, this tastes better than any other meat.
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน รวมตัว
Smooth movement is key.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี พร้อมแล้ว
Stop! Don't under...
สวย เดี๋ยวมานะ
skill ultimate พร้อมแล้ว
ultimate ไม่พร้อม
Onslaught.
skill ultimate ยังไม่
สิบวิ
Your tower has been
พร้อม
เดี๋ยววิ่งไป
destroyed.
น่าทันอยู่ ทัน โอ้ยแต่ตัวมันเติมไฟไวนะทุกคน ผมว่า
Hop on, my friend.
ห้ามวิ่งชนป้อม
รวมตัว
มามาเร็ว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 ได้แค่นั้นแหละ
What?
มันติดอะ
Uh, that doesn't sound familiar at all.
มัน ติดอะเด็
Your team has destroyed a tower.
โจมตีศัตรูเลือดของฉันเหลือน้อย
ตายนะนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
A weapon.
ตายได้ นะ
It's an instrument passing down the Helios ancestry.
skill ultimate ยังไม่พร้อม ได้เลย skill ultimate พร้อมแล้ว skill ultimate ยังไม่พร้อม skill ultimate พร้อมแล้ว
Legendary. An enemy has been defeated.
มันวิ่งมาแล้ว
Double kill.
ถอย
โอ้ยรอเลี้ยวเราตึงมากเลยทุกคน
Shut down. Shut down.
เออเราเลี้ยวตึงมาก
Legendary.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้ยดาร์กตีป้อม
An ally has been defeated.
ทูเลน ทูเลนบอกกูเจออะไรอยู่ ทูเลนบอก เจออะไรอยู่ เอาสามทางก็เล่นง่ายนะผมว่าจริง
ฝากดูบัฟฟ้า
อันติค่อนข้างกูดาวเร็วนะส่วนตัวคิดว่า
ได้เลย
กูดาวไวมาก
Destroyed a tower.
ขอ ให้นางเถอะ ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ <laughs> อยู่ทำไมล่ะครับ อยู่ก็ตายดิครับ โอ้ลุมเกิน
Have been defeated.
ผมไม่จะตายนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันใช้ flicker ได้ไหมอะตอนกด ulti ตาย
Legendary.
โอ้โจ๊ก โจ๊กแรงมากทุกคน
Enemy has been defeated.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Shut down.
ขอโทษด้วย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ โอ้สิบสองนาทีนะตอนนี้ อืมมาขี่แย้กันดีกว่าอสูรอสูร
Double kill.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero Spotlight วันนี้พบกับ Bijan ฮีโร่ประเภท fighter skill ติดตัวแซนกิฟ <laughs> ใช่ไหมประมาณนี้ป่ะอืม ก็จบไปเป็นที่สวยงามสำหรับ เจ้าตัวของ Bijan และก็ skin ใหม่ของเจ้าตัว Bijan ด้วยนะ ผมว่า ตัวละครมันปั่นดีอะสนุกนะ มันต่างจากเซนเนียลตรงที่ว่า warp ไปตรงๆ มันมี mechanic ที่ยังให้เล่นได้เพิ่มก็คือการที่แบบชนปุ๊บกดหนึ่ง combo สอง สอง สองอย่างเงี้ย อืมผมว่า ตัวมันมีอะไรอะตัวตัวมันมีเสน่ห์เอาง่ายๆหน้าตานี้ก็ เอ็ม วี พี ไปนะครับ
มงแน่
เอ็ม วี พีซึ่งได้แก
เกม่นี้
จะพูดมานาตาย่าละ <laughs> รอเลี้ยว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 มีปีกนะ เอ้ยตัวมันเก่งนะคุณทำไปเล่น ก็ประมาณนี้กันนะสำหรับการเล่น Bijan ส่วนตัวคิดว่าออก spear คุ้มกว่ามูลาตรงที่ว่าเออตัวมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดมากถ้าจำไม่ผิดนะผมจำไม่ได้อะ แต่ก็ก็เล่นได้ก็โอเคอยู่ damage เราน้อยนะเพราะว่าเราช่วยกับเพื่อนนะ ในเลนไม่ค่อยได้คงได้ค่าอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้กันนะสำหรับเจ้าตัวของ Bijan นั่นเองนะ
Charm of the sand, the Helios' battle dance. Come on out, old friend. Bring it to a perfect end.
ก็ประมาณนี้กันนะสำหรับการรีวิวสกินใหม่แล้วก็เจ้าตัวของ Bijan ด้วยนะครับ ส่วนท่าเต้นเนี่ยมันจะใส่ได้แค่
Feel the fidelity in my
ของร่างปกตินะครับเห็นไหม ใส่ได้แค่ร่างปกตินะ อืม เหมือนกับว่าตัวละครใหม่เข้าเซิร์ฟแล้วยังดู lag ๆไงก็ไม่รู้นะส่วนตัวมองว่าอย่างนั้น แต่การบังคับภายในเกมก็โอเคแล้วนะครับสวยอยู่ ก็เป็นไงบ้างสำหรับเจ้าตัวของ Bijan นะ
Charm of the sand,
ก็ชอบกดไลค์ด้วยใช่กดแชร์กด subscribe จะเป็นกำลังใจ ให้คนทำคลิปให้ครับส่วนจะเป็นคลิปแต่ต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้นะครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันส่วนอัปเดตกิจกรรมก่อนจากกันไปก็จะมีในส่วนของสิทธิพิเศษ skin คิกซี่ จะมีเจ้าตัวของ skin เออร์ลแล้ว skin ฟรี นี่นะครับจะมีงานเฉลิมฉลองของวันที่ยี่สิบแปดของเดือนสี่ด้วยนะก็คือเดือนนี้แหละนะวันนี้วันที่ยี่สิบหกป่ะ ถ้าไม่ผิดส่วน skin ฟรีก็ทำได้แต่วันนี้นะ อ่าจะมี skin เจ้าตัวของกาลีด้วย skin เหล่านี้จะถูกผมรีวิว ภายในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าช่องเราก็มีทั้งสายฟรีและสายเติมนะก็ผสมกันไปนะ สิทธิพิเศษ ห้า วี ห้า ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวของกิกซี่ที่เราอธิบายไปนะครับอันนี้กดรับไปได้เลยนะ อีโมจิกิฟมีไฟ อ่าเปิดไปเลยนะครับ อืม ก็ประมาณนี้กันนะแล้วเจอกันจ้าเน